สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอสครับ
แป้งค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนเป็นตัวแทนจากกลุ่ม 10 ในรายวิชา
The Citizen Global Citizen 114
114 วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปสำรวจกันว่าเพื่อนๆชาวมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้มากน้อยเพียงใด ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
เราก็อยู่กันที่หน้าตึก A7 นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจกัน ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
นะคะ ค่ะก็อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ปีแรกค่ะ
ปีแรกเหรอปีหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ปีหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ก็อยากจะถามว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามาเนี่ย รู้บ้างไหมว่าในมอเรามีต้นไม้อะไรบ้าง
ต้นไม้เหรอ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะ แต่ที่เห็นเด่นๆเลยล่าสุดก็ที่มันเป็น อะไรอะดอกซากุระเมืองไทยเหรอ ดอกซากุระมากรุงเทพ
อ๋อคือรู้ว่ามันลักษณะเป็นยังไงแต่ว่าไม่รู้ชื่อ แล้วคิดว่า จะดีไหมถ้าเกิดเราจะทำโครงการที่ติดชื่อตามต้นไม้ คิดว่ามีประโยชน์ไหม
ก็ คิดว่ามีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันจะได้นักศึกษาจะได้รู้ด้วยว่า ทุกวันที่คุณเดินผ่านมาคุณเคยรู้ไหมว่ามันคือต้นอะไร ถ้าคุณมีป้ายก็จะทำให้รู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขอสามคำให้กับโครงการนี้ได้ปะขอสามคำ
อ๋อ ใช่ขอสามคำให้กับโครงการที่เราจะทำค่ะคือติดชื่อต้นไม้ภายในมหาวิทยาลัยขอสามคำ
ขอสามคำขอสามคำ
ฉลาดเวอร์
มันสุดติ่ง
มันสุดติ่งเย้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะถามว่าอยู่มหาลัยนี้มากี่ปีแล้ว
เพิ่งเข้าค่ะ
ปีหนึ่ง freshie โอเค จะถามว่า รู้จักมาต้นไม้ในมหาลัยเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
รู้แต่ต้นหญ้าค่ะ
รู้แค่แบบ
ตรงๆเลยครับรู้จักแต่ต้นหญ้า อ่ะโอเคแล้วคิดว่าถ้าสมมุติเนี่ยเรามีโครงการเนี่ยที่จะทำเป็นต้นไม้เพื่อบอกว่าต้นไม้บอกชื่อ
ชื่อต้นไม้ภายในมอของเรา คิดว่าจะมีประโยชน์กับนักศึกษาที่นี่ไหม
มีค่ะ
เพราะว่า
เพราะ
เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็บางคนเขาชอบเขาอาจจะเอาไปปลูกที่บ้านได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
โอเคครับ
งั้นเราขอสามคำให้กับ
ขอสามคำให้กับโครงการของเราครับ
มันแย่มากค่ะ
มันแย่นี่คืออะไรแย่คะ
คือเขาไม่ยอมบอกใช่ไหมคะ ประโยชน์ก็มีใช่ไหมคะ ไม่ยอมบอกอะค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเราทำโครงการนี้ขึ้นมาปุ๊บสามคำก็จะกลายเป็น
ก็ ดีที่สุดค่ะ แจ่มค่ะ
แจ่มเวอร์เวอร์
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Imagine แล้วภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราค่ะ เราจะมาทำการสำรวจกันว่าเพื่อนๆที่อยู่ณที่ตรงนี้ รู้จักต้นไม้ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
3 ปีครับ
3 ปีใช่ไหมคะ แล้ว
ใช่เลย
<laughs> แล้วตั้งแต่อยู่ที่นี่มารู้บ้างไหมคะว่าภายในมอของเรามีต้นไม้ต้นอะไรบ้าง รู้ไหมหรือว่าไม่รู้เลย
รู้บ้างครับ
รู้บ้างแต่ว่าก็ นิดหน่อย
นิดหน่อยฮะตามสวน
นิดหน่อยแล้วคิดว่าจะดีไหมคะ ถ้าเกิดเราจะจัดทำโครงการที่ บอกชื่อต้นไม้
ดีครับดีเลย
คิดว่าเป็นประโยชน์ไหม
เป็นประโยชน์ครับบางครั้งก็คือแบบถ้าเกิดว่าผมอยากเอาไปปลูกที่บ้านอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่า มันสวยอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้ชื่อมัน
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Imagine แล้วภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราเราก็จะมาทำการสำรวจกันว่าเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่เนี่ยรู้จักต้นไม้ภายในมหาวิทยาลัยของเรามากน้อยแค่ไหนไปชมกันเลยไปเลย ชื่ออะไรคะ ไม่ตอบเรียนอยู่ปีอะไรคะ
พี่ทราบไหมคะว่าภายในมอของเราเนี่ยมีต้นไม้อะไรบ้าง
อืมไม่ทราบเลย
หรือว่าไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมแล้วพี่คิดว่าจะดีไหมถ้าเกิดพวกหนูเนี่ยจะทำโครงการ
ใช่
บอกชื่อต้นไม้ภายในมอของเราให้นักศึกษาได้แบบเดินผ่านไปผ่านมาได้เห็นอะไรเงี้ยพี่คิดว่ามีประโยชน์ไหม
ก็โอเคนะคะจะได้รู้พันไม้ลักษณะพันไม้อะไรเยอะแยะด้วย
ค่ะงั้นหนูขอ3คำให้กับโครงการนี้ได้ไหมคะ
มันเลิศมาก
มันเลิศมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนการทำงานของพวกเราค่ะ แล้วก็เอาลวด ติดกับป้ายค่ะแล้วก็พันกับตะปูแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตะปูเนี่ยไปต่อติดกับต้นไม้ค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นต้นแคนานะคะที่เรามาติดกันสถานที่ตรงนี้คือ โรงอาหารตึกนิเทศค่ะนี่เราก็จะให้ดูอันนี้เป็นป้ายเก่านะคะที่พังแล้วค่ะหลังจากน้ำท่วมในวันนี้นะคะเราก็มาทำป้ายใหม่ให้แล้วนี่แคนา
หลังจากที่เราทำการติดป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการสำรวจกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าเพื่อนๆชาวมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราจะมีความรู้เรื่องต้นไม้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ พี่รู้จักต้นนี้ไหมคะว่าชื่อต้นอะไร
ก็ตอนแรกไม่รู้นะคะ ก็หลังจากที่ติดป้ายเนี่ยก็พอทราบขึ้นมาว่าเป็นต้นหูกระจงอะค่ะ
ค่ะแล้วพี่คิดว่า มีป้ายกับไม่มีป้ายเนี่ย ดีไหมคะแบบไหนดีกว่ากันนะคะ
ก็คือมีป้ายเนี่ยดีกว่านะคะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยรู้จักต้นไม้เนี่ยมากขึ้นว่าเนี่ยเป็นต้นอะไรก็ได้ความรู้ขึ้นมาอีกนิดนึงอะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ คือ รู้จักต้นไม้ต้นนี้ไหมครับ
อ๋อ รู้จักค่ะ
ครับแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ติดชื่อเนี่ยคิดว่าจะรู้จักไหมครับ
ไม่ค่ะ
คิดว่าคงคือคงเราทำโครงการติดชื่อต้นไม้อะครับคิดว่าโครงการเนี้ยมันช่วยอะไรได้บ้าง
ก็ดีนะคะพอดีถ้าเกิดเราอยากรู้จักชื่อต้นไม้เราก็สามารถดูจากป้ายได้
ขอสามคำให้กับโครงการนี้นะครับสามคำ ความคิดเห็นกัน
อืม มันดีมาก
ขอโทษนะครับ รู้จักต้นไม้นี้ไหมครับ
เออ ก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้จักนะครับ แต่พอ พวกน้องๆมาติดป้ายเนี่ย
พี่ก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละครับ พี่ก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละครับ
แล้วคิดว่าโครงการของเรามีประโยชน์ไหมครับ
มีนะทำให้แบบรู้ว่าต้นไม้ อย่างเงี้ย ต้นอะไรก็พี่ก็ไม่รู้นะ เพิ่งมาติดเนี่ยพี่เพิ่งรู้เนี่ย
ขอสามคำให้กับโครงการของเรา
สามคำเหรอ เฮ้ย ช่วยคิดหน่อยสามคำ ทำได้ดี
ทำได้ดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะ
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังรอรถราง เพื่อที่จะนั่งรถไปติดป้ายที่หน้าตึกศิลปกรรมค่ะอยากจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนมาก
จักรแลเปียกมาก จักรแลเปียกมาก
นี่นะคะหนึ่งในทีมงานของเราค่ะ มาแล้วค่ะ
สาวกระโปรงเหียน
แหวนๆค่ะแหวนๆ
ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอ ผู้บ่าว